สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำน้ำกะทิแตงไทยนะคะ วันนี้เราได้แตงไทยมาลูกหนึ่งนะคะ สุกแล้วเนี่ย หอมหอมเนี่ย สุกแล้วหอม อย่างหอมเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยเนาะ เราก็จะมีกะทิ อันนี้มีแต่หัวกะทินะคะ อันนี้กะทิกล่อง หนึ่งแก้วเนี่ย อันนี้มีแต่หัวเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เกลือ อันนี้น้ำเปล่านะคะ เราจะเอาไปผสมกับกะทินะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำกะทิกันก่อนเนาะ น้ำกะทิเราเอากะทิใส่ไปเลยนะคะ น้ำกะทิใส่ไปเลย แล้วเราก็เทเรามีแต่หัวเนาะ เราก็จะใส่น้ำไปด้วย ประมาณนึงเนาะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาล อันนี้ความหวานเนี่ยปรับตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหวานชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ เอาออกให้หมดเนาะ เสียดายนะคะ แล้วก็คนให้ละลายเนาะ ก่อนที่เราจะตั้งเอาไปตั้งไฟเนาะแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราใส่ไปเดี๋ยวเวลานั้นเราค่อยชิมเนาะว่าให้ออกกลมกล่อมอะนะคะ เดี๋ยวเราก็คน เดี๋ยวน้ำตาลละลายเขาก็จะกะทิเราก็จะออกสีขุ่นนิดนึงนะคะเนี่ย เพราะว่าน้ำตาลปี๊บเนาะนี่นะคะ น้ำตาลก็จะละลายหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมัน หรือใครชอบแตกมันก็ให้น้ำกะทิเดือดก็ได้นะคะ คน น้ำตาลเราจะละลายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกัน นี่นะคะ เราก็เอามาตั้งไฟเนาะ ใครมีใบเตยก็เอามาใส่ได้นะคะ ตอนนี้แต่เราไม่มีเนาะ เราเอาแค่นี้ก็พอแหละ คนไปนะคะ ให้ไฟเบาๆ เดี๋ยวน้ำกะทิเราจะแตกมันนะคะ เราทำให้กะทิสุกนะคะ จะได้เสียยากนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลเราก็ละลายแล้วเนาะ กะทิก็ร้อนแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็ปล่อยไว้ให้เย็น ไปกินกับแตงไทยนะคะ เราจะผ่าแตงไทยกันนะคะ นะคะเราก็เอาช้อน ตักเม็ดออกงี้นะคะ ตักออกให้หมดเลยเป็นใยๆเนี่ย นี่ค่ะ ตักออกให้หมดเลย หอมๆนะคะเนี่ย สุกแล้ว ผ่าอย่างนี้นะคะ ปอก ตักเป็นชิ้นๆนะคะ จะทำจนเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะลืมบอกไปนะว่า ก่อนที่เราจะนำมาปอกนะคะ เราต้องเอาไอ้แตงไทยเราไปล้างก่อนนะคะ เผื่อเขามีดิน มีดินติดเนาะ จะได้ไม่ต้องล้างบ่อย เดี๋ยวมันจะจืด นี่นะคะ น้ำกะทิแตงไทยเราเนาะเสร็จแล้ว นี่นะคะ น้ำน้ำกะทิข้นๆ กินกับแตงไทยนะคะ ถ้ามีน้ำแข็งใส่น้ำแข็งไปอีกก็จะชื่นใจนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยเย็นเนาะ เดี๋ยวเย็นค่อยกินเนาะ ตอนนี้ยังไม่เย็น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู แซ่บๆ อร่อยหวานเย็นชื่นใจ หอมแตงไทย